นี่จะทำให้แกสำเนียก ฉันคิดว่าความเจ็บปวดคือการสั่งสอนที่ดีที่สุด มันจำเป็นสำหรับนายตอนนี้ ซึ่งมันไม่ต้องสอนกันด้วยคำพูด หน้าของนายก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะจะโดนเตะพอดี
左边画个虫虫，右边画个龙龙。
หลายคนอาจจะเคยได้ยินเสียงนี้กันมานะครับผมฮะนั่นก็คือประโยคเด็ดของหัวหน้าหน่วยรีวายของเรานั่นเองนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้หมอนี่เป็นใครทำไมมีชุดเป็นของตัวเองเข้ามาในเกมเลยพระเอกก็ไม่ใช่นะครับผมมันถึงขนาดต้องเอาชุดรีวายเข้ามาในเกมเลยอย่างนั้นหรือแทนที่จะเอาชุดพระเอกอย่างเอเลนเยเกอร์เข้ามานะผมอันนี้ผมก็ค่อยจะเข้าใจได้นะครับเพราะตามโพลผลสำรวจความนิยมตัวละครของเรื่องนี้นะครับผมอะหลายโพลเลยนะผมที่คะแนนนำพระเอกอย่างเอเลนเยเกอร์นะครับผมอะผู้ชาย bad guy ก็งี้แหละ ซึ่งเป็นตัวละครที่มีความหล่อหน้าตายหน้าปกติตอนมีความสุขตอนเศร้าตอนตื่นเต้นตอนกำลังฆ่าไททันตอนสับสนโกรธ ตอนกลัวและตอนทำความสะอาด เขาคือหัวหน้าหน่วยผู้รักความสะอาดนั่นเองนะครับผมซึ่งหัวหน้าหน่วยรีวายของเรานั้นเป็นละครที่หลายๆคนหลงรักโดยเฉพาะสาวๆมีความตัวเล็กน่ารักแต่มุตะมิเป็นผู้ชายที่พร้อมจะพูดว่า
พ่องตาย
ในครั้งแรกที่เขาเจอคุณเลยก็ว่าได้ครับผมเป็นผู้ชายประเภทที่แบบว่าก้าวร้าวจริงๆและเป็นตัวละครที่รักของคนในเรื่องนั่นเอง
เจ้าตี้นั้นชักจะมากเกินไปแล้วนะ สักวันฉันให้เขาได้ชดใช้
เธอหมายถึงหัวหน้าทหารรีวายงั้นเหรอ
กูผิดอะไรแต่อาจจะดูว่าเป็นตัวละครที่นิสัยไม่ค่อยจะดีนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมเป็นตัวละครที่ทุกคนโดยเฉพาะสาวๆในเรื่องเทใจกันยอมรับว่าคนนี้คือรักค่ะจะจิกหัวหนูจะด่าหนูยังไงหนูก็ยอมถ้าเป็นหัวหน้ารีวายอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นคนที่พึ่งพาได้ถ้าเกิดหัวหน้าหน่วยรีวายปรากฏตัวเมื่อไหร่ก็คือไททันเอ๋ยพวกมึงตายหมดเกลี้ยงแน่นอนและที่สำคัญคือเป็นตัวละครที่หน้านิ่งแต่ถ้ายิ้มเมื่อไหร่
お前ら、ありがとうな。
สาวๆเทใจพร้อมพูดกันว่าแต่งค่ะจึงไม่แปลกใจเลยนะผมที่หัวหน้าหน่วยรีวายของเราจะมาทำเป็นชุดขายในเกม Free Fire เพราะว่าขวัญใจเขาเยอะขนาดนี้ครับผมโดยเฉพาะสาวๆอาจจะมาซื้อเพราะว่าเป็นหัวหน้าหน่วยรีวายก็เป็นได้นะครับผมอ่าอ่าประมาณนี้ว่าง่ายๆเลยก็คือมันคือกลยุทธ์การขายของเกมที่เอ่อเอาตัวขวัญใจแม่ยกเพื่อมาขายนั่นเองนะครับผม
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เอาละครับผมซาซาเกโยทุกคนที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมอะ <laughs> ไม่ใช่ Good Morning นะครับผมอะอรุณสวัสดิ์นะครับผมวันนี้จะมาทำการเอ่อสุ่มทีมนักสำรวจชายแห่งไททันนะผมก็คือหัวหน้าหน่วยเอเลนหัวหน้าเอเลนวะไม่ใช่หัวหน้าหน่วยรีวายของเรานั่นเองนะครับผมอะบอกเลยวันนี้ผมโคตรที่จะผิดหวังมากนะครับผมแม่เพราะอะไรใช่ไหมครับผมมาเรามาดูกันเลยนะครับผมอะ นี่ครับผมฮะบอกเลยครับผมเอ่อเป็นชุดที่สวยนะผมชอบนะเป็นชุดที่ผมอยากได้นะครับผมแต่ว่า ชุดน่ะคือเท่มากนะครับผมฮะเอ่อแค่ทรงผมนี้ก็คือกินขาดแล้วนะครับผมฮะทรงผมแสกกลางของหัวหน้าหน่วยรีวายอ่ะก็ถือว่าเท่จัดเลยแต่ว่าประเด็นก็คือ ตู้นี้ค่อนข้างที่จะกักนะครับผมอะกักเกินไปซึ่งของที่เกี่ยวกับไททันเนี่ยมีแค่เอ่ออันเดียวนะผมก็คือเอ่อชุดหัวหน้าหน่วยนะครับผมแค่อันเดียวเท่านั้นนะฮะ รวมไปถึงส่งร่มก็ร่มก็เป็นร่มของร่มอื่นนะครับผมอะไม่ใช่ไททันเนาะอ่าอันนี้ด้วยนะครับผมไอวอไอวอก็ไม่เกี่ยวแล้วใหญ่เลยไม่ใช่เลยนะครับผมอะเอาลองไปเทียบกับวันพันแมนดูนะครับผมหากจะเรามาลองเทียบกับเอ่อ collab ประเภทเดียวกันก็คือวันพันแมนผมบอกเลยว่าวันพันแมนนี้ไม่ค่อยจะกักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะลองเทียบดูนะครับผมก็คือลองในส่วนของกิจกรรมเดียวกันเลยก็คือหมุนแปดทีหมุนแปดทีอะผมภาษีนี้ผมให้วันพันแมนมากกว่าว่าถ้าเกิดให้เลือกสุ่มหนึ่งตู้เพราะว่าวันพันแมนเนี่ยให้ถึงหมัดแล้วก็ในส่วนของเอ่อ ท่าทางเลยนะผมแต่ว่า Attack on Titan เนี่ยให้มาแค่ชุดอย่างเดียวเองนะครับผมค่อนข้างที่จะกักพอสมควรเลยนะครับผมเห็นไหมฮะอ่ะลองมาเทียบอย่างอื่นดูเช่นอ่ะลองเป็นชุดแล้วกันนะครับผมกิจกรรมวันพันแมนเนี่ยใจถึงมากนะครับผมก็คือมันมาให้สุ่มทีเดียวเออไม่สุ่มสิซื้อมาให้ซื้อกิจกรรมเดียวสองชุดเลยก็คือชุดเอ่อ เอ่อลูกศิษย์ไซตามะเนาะก็เจนอนนะครับผมกับเอ่อลูกพี่มันก็คือไซตามะนั่นเองนะครับผมวันเดียวแม่งมาสองเลยครับผมควบเลยฮะ ชุดนอนนะครับผมดูตู้ชุดนอนนะครับผมฮะ เห็นไหมครับผมชุดนอนนี่คือยังมาสองอย่างเลยนะครับผมฮะอ่ะก็ไม่ค่อยกักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับวันพันแมนแต่ว่าให้เราท่านเนี่ยมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผมชุดเอเลนด้วยใช่ไหมก็มาแค่อย่างเดียวเองเนาะหรือว่าจะกักของกิจกรรมไว้เพื่อแจกสายฟรีเฮ้ยไม่แน่คุณผู้ชมอาจจะมีชุดฟรีอะไรฟรีให้เราใส่บ้างก็เป็นได้นะครับผมว่าเดี๋ยวเราค่อยรอดูกันนะครับผมคาดหวังอ่ะเนี่ย แต่ว่ามีหน้ากากนี้ผมถึงจะไม่เกี่ยวกับไททันแต่ว่ามันคืออันใหม่อยู่นะครับผมอ่ะอ่ะหาผู้ทำเพลงนะครับผมเราจะมาทำการเอาออกได้สองอย่างใช่ไหมโอเคเอาที่ออกแล้วกันเอาล่มออกแล้วกันเพราะว่าไม่ใช่ไททันนั่นเองนะครับผมอะมา ยืนยันไปแล้วกันเรามาดูครับผมว่าเราจะเหมาตู้หรือเปล่าว่าหมดทั้งตู้เท่าไหร่นะครับผมอะมาอ่ะเรามาทำการสุ่มกันเลยนะครับผมมาจังหวะนี้ ยังไงก่อนสิเหมาตู้หรือเปล่าเอื้อ skin ปืนเปิดแล้วกันโอเคยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมมาสี่สิบเก้าเพชรมา <coughs> ยังไงเหมาตู้หรือเปล่าผมนี่เหมาตู้ตลอดเฮ้อ skin ปืนเปิดแล้วกันอ่าได้พาร์ทมากันนะครับผมมามาสุ่มต่อนะครับผมมา เฮ้ยอย่า อะไรก่อนสิรอบนี้ จี เอ็ม แอบโคโน่นะครับผมตัวละครที่ใครต่างก็หลงรักนะครับผม <laughs> ไม่ใช่มามาต่อตู้โอ้เอาไว้นะ มาต่อนะครับผมไอวอหรืออะไรไอวอนะครับผมแม่กูเหมาตู้จะจัดชัวร์ <coughs> แม่งเอ้ย เหมา เหมาตู้ฮะมา โอเค รอบสุดท้ายนะครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนาะมา โอ้เหมาตู้เลย My God โอเคเราได้มาแล้วครับผมสำหรับเอ่อเซตหัวหน้าหน่วยรีวายนั่นเองนะครับผมอะชุดหน่วยสำรวจของเรานั่นเองนะครับผมอะฉูดฉาดมากๆใช้ทันทีเลยละกัน แม่ได้เรียบร้อยเหมาตู้ สองพันห้าร้อย เพชรโดยประมาณป้ายป้ายป้ายเอาจริงๆเลยชุดนี้ก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะผมเออผมลืมบอกไปคลิปที่แล้วคือชุดมิกาสะมันก็ซ่อนได้นะครับผมฮะผมลืมดูฮะผมลืมดูตอนไปกดรับนะครับผมจริงๆแล้วมันคือซ่อนได้เนาะเอ่อชุดนี้ก็ซ่อนได้เช่นกันนะผมเพิ่มเติมคือผู้ชมเห็นไหมฮะคือมันเท่มากนะครับผมถึงเอฟเฟกต์มันจะไม่เยอะแต่ว่าสำหรับติ่งเรื่องของเอ่อ Attack on Titan นี่ผมบอกเลยนะครับผมว่าทุกคนต่างก็หลงรักตัวละครตัวนี้เฮ้ยเห็นไหมขนาดผมมายืนเฉยๆทุกคนต่างก็หลงรักแล้วเนี่ยผู้ชมเห็นไหมครับผมสาวๆว่าไงสาวๆพี่หล่อไหมอ่าดูนะครับผมลองทักสาวด้วยกันนะครับผม พี่หล่อไหม พี่หล่อไหมสาวๆ <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ยเธอมายืนซ้อนทำไม พี่หล่อปะ แม่ นี่เป็นเป็นแบบเอ่อหล่อเห็นไหมครับผมแม่เราหล่ออยู่แล้วนะครับผม นี่เลยครับผมหัวหน้าหน่วยรีวาย หัวหน้าหน่วย รีวาย ไงล่ะหัวหน้าหน่วยรีวายยังไงล่ะเป็นไงล่ะเธอสเปคเปล่า <laughs> ขำขำอะไรก่อนฮึขำอะไรก่อนฮึขำอะไรขำอะไร ก็ประมาณนี้ได้ผมสำหรับชุดใหม่นะครับผมก็ถือว่าสวยมากแต่ว่า จี เอ็ม เขาจะกักของในตู้ไปหน่อยนะครับผมใครที่คิดจะสุ่มก็ตามนั้นเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวไปจีบสาวต่อดีกว่าครับผมไม่ใช่ไปนอนนะครับผมบ๊ายบายฮะ